คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดไป คนถ่ายคลิปก็ถ่ายไป คนเฮ็ดงานก็เฮ็ดไป คนถ่ายคลิปก็ถ่ายไป
ได้จ้างหมอลำมาเบิ่งบ่เนาะ
<laughs> บ้านเพิ่นสิมีบุญเด้อ
บ้านใหม่ไหม
ขึ้นบ้านใหม่ ก็มานั่งให้กำลังใจอยู่ดอก มันบ่เฮ็ดก็ได้ วัวก็กินหมดมื้อหมดคืนหมดเว็น ฮอดได้เปิดไฟกินเนาะ กินข้าวโพดบดกับฮำ มื้อนี้มีหัวอาหารแล้ว <laughs> มื้อนี้มีเงินซื้อหัวอาหารแล้ว <laughs> เฮ็ดแฮงหลาย เห็นว่าก็ได้ <laughs> ทำความสะอาด เทื่อสิได้ออกมาคอกก็จนค่ำ